สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิศวะจัดให้นะครับก็วันนี้มาทำคลิปเพิ่มเติมก็คือมีพี่ท่านหนึ่งทักมาในเพจนะครับก็คือสวัสดีครับติดตามจาก YouTube อยากเห็นพี่รัน EA ตอนช่วงปี 2021 ผมก็เลยตอบว่าจัดให้แต่ว่าขอไม่ถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าแกมาบอกตอนผมตอน สองทุ่มห้าสิบเก้า ก็ประมาณ 3 ทุ่ม นี่ 5 ทุ่ม 2 ชั่วโมงกว่าจะรันเสร็จนะครับตั้งแต่ปี 2021 นะครับกราฟก็จะมีดอดาวเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ดอดาว 11 ช่วงนะครับ ก็ถือว่าพอร์ตมารอด ทีนี้ เดี๋ยวมาเริ่มดูตรงนี้ครับ ปี 2021 เดือนมกราคมวันที่ 4 เริ่มรันนะครับ เหมือนเดิมครับพอร์ตมันจะต้องสตาร์ทที่ 10,000 เหรียญ แล้วก็ 0.10 start lot นะครับ อันนี้คือ เป็น standard นะครับแต่อยากจะ run 100 เหรียญหรืออะไรก็สุดแล้วแต่นะครับก็จะมีวิธี set up ตั้งค่านะครับก็สามารถทักมาถามได้ ผมก็เพิ่งคุยกับพี่ท่านหนึ่งไปเรื่องการ set up นะฮะเพราะงั้นจนมาถึงปี 2021 จบที่ 70,000 เหรียญนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูอันนี้กันก่อน Save as report มาดูนะครับก็สตาร์ทที่ 2021 วันที่ 4 3 แล้วกัน <coughs> ก็ mismatch chart error ก็เท่ากับ 0 เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ครับ maximum drawdown ก็อยู่ที่ 33% นะครับกำไรก็ถือว่าเยอะพอดีพอควรนะครับเพราะงั้นเนี่ยแต่ตัวนี้ผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่า มันจะ ทดสอบไปได้แบบ 100% เพราะว่า ผมรู้ว่ากราฟมันจะวิ่งยังไงเพราะผมก็แล้วผมก็ค่อยตั้งค่าใหม่ว่าโอเคเราควรจะใช้ความเสี่ยงต่ำเพราะว่าปี 2021 สวิงมากๆผมเห็นละแล้วก็มีการลากเป็นเทรนมากๆสังเกตจากกราฟตัวนี้นะครับ มันก็จะได้อยู่ในช่วงปี 2021 เริ่มมีการลากมากๆกับตรงนี้ชุดนี้ เพราะงั้นเนี่ยพอใช้ความเสี่ยงต่ำกำไรก็จะน้อยลงจะไม่เท่ากับตัวก่อนๆที่แบบ 300,000 เหรียญหรืออะไรเงี้ยนะครับหวือหวาอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยดอดาวน้อยลงอันนี้ดอดาวมากขึ้นอันนี้ดอดาวน้อยสุดนะครับมันก็จะในระยะประมาณนี้แต่โดยรวมแล้วปี 2021 ถึง 2024 นะฮะ <coughs> ก็ตกอยู่ประมาณ 4 ปี 3 ปีก็ได้อะกลมๆก็ถ้าพูดถึงผลกำไรแล้วก็ผมมองว่าถือว่าคุ้มนะครับ เพราะ ผมเคยแจ้งไว้ในเพจมั้ง นี่เป็นพอร์ตผมเนาะ ก็นี่ก็รันตอนผมเติมเงินไปเมื่อวันที่ 29 เดือน 5พูดถึง10วัน10วันผมทำกำไรมา394เหรียญ มันก็ไม่ได้แย่นะครับมันเป็นการ ใช้ ตัวเราเข้าไปช่วยด้วยเมื่อยามเกิดดอดาวนะครับอย่างตอนนี้มันก็ออก sell มาผมก็ไม่ได้กำไร buy ช่วงนี้ก็มาปิดช่วงนี้อะไรเงี้ยฮะคือการใช้ EA ถ้าเกิดเรามีความรู้เรื่องด้านเทคนิคด้วย มันก็จะเกิดประโยชน์แต่ถ้าเกิดไม่มีเทคนิคอะไรก็ ลองไปซื้อหนังสือดูได้นะครับวิศวะจัดให้รับรองว่ารู้แน่นอน เดี๋ยวผมซื้อหนังสือปุ๊บผมแจก EA ด้วยเลยนี่ ลดแลกแจกแถมครับช่วงนี้ short ละเริ่ม short ถึงได้กำไรก็จริงแต่ลูกเริ่มโตละ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะเป็นคลิปสั้นๆก็ขอบคุณมากนะครับผมส่วนใครอยากได้ EA ก็แจ้งมาได้นะครับหรือใครอยากซื้อหนังสือไปด้วย ผมก็แถม EA ให้ด้วยแล้วก็สามารถ Google Meet พูดคุยกับผมได้ตลอดนะฮะก็จะมีการสอนอยากจะกี่ครั้งก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ได้ตลอดโอเคยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ